ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะเป็นโยคะแก้อาการปวดข้อบ่าไหล่นะคะสำหรับ ใครที่ช่วงนี้ดูซีรีส์นานๆอยู่กับท่าเดิมนานๆนะคะแนะนำซีรีส์ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ นั่งคุกเข่าเริ่มจากการนั่งคุกเข่านะคะ ขยับเข่าห่างกันหนึ่งช่วงสะโพกนะคะมือห่างกันอีกช่วงหัวไหล่นะคะ มือรู้สึกจากกลางกว้างๆเลยนะคะจะกระดกเท้าหรือระหว่างเท้าก็ได้นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ เราจะ ทำท่าวัวท่าแมวนะคะบริหารได้ทั้งคอทั้งหลังไปด้วยนะคะหายใจเข้าแอนอก เชิดคอขึ้นบนดันบนสูงสูงหายใจ
ออกค่ะแมวท้องโก่งหลังดันมือไปที่พื้นเก็บเท้าหาหน้าอกแล้วโค้งหลังขึ้นมาค่ะ
หายใจเข้าแอนหน้าอกแอนหน้าท้องใช้มือดันท้อง ยกคอขึ้น
หายใจออกโก่งหลังเก็บคางเข้ามาดึงสะบักเข้ามา
4 ครั้งค่ะหายใจเข้าแอนอกเงยหน้าขึ้น หายใจออกโก่งหลัง
เก็บคางที่อกตามมองที่สะดือค่ะ
อีก3 ครั้งค่ะหายใจเข้า หายใจออก2 ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้า
หายใจออก ครั้งสุดท้ายค่ะ
หายใจเข้าค่ะ ทีนี้หลังเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะเราจะเริ่มเดินมือซ้าย มาที่กลางเสื่อนะคะถ่ายน้ำหนักมาที่มือซ้ายนะคะ แขนขวาชูขึ้นด้านบนค่ะถ้ามือรู้สึกใกล้ไปไกลไปปรับได้นะคะสะโพกขวายกขึ้นมาค่ะ ยกหน้าอกขึ้นข้างบนค่ะ ยืดบริเวณบ่าไหล่ แขนที่ยกขึ้นมาก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของลำตัวคอบ่าไหล่ด้วยนะคะ ท่านี้ได้ทั้งการยืดและก็เพิ่มความแข็งแรงนะคะอีก2ลมหายใจค่ะ สุดท้ายค่ะ เสร็จแล้วมือขวา จะวางข้างหน้ามือซ้ายค่ะ ได้เรื่อยๆ แขนตรงนะคะเอามือ ซ้ายไปด้านข้างดันมือขวาไปด้านหน้าค่ะหายใจต่อเนื่อง อีก2ลมหายใจค่ะสะโพกอยู่ที่เดิมนะคะ สุดท้ายค่ะ ทีนี้วางข้อศอกซ้ายลงที่พื้น ใช้มือขวายกขึ้นมาเป็นรูปกล้วยนะคะ ดันมือซ้ายไปทางขวาเยอะๆเลยค่ะ จน มือซ้ายดันจากข้างๆค่ะบิดมือขวาขึ้นมา บิดลำตัวข้างขวาขึ้นมาค่ะอีก3ลมหายใจค่ะ2มือซ้าย คว่ำมือ หงายมือขึ้นนะคะ มือขวาดันกลับมาข้างๆค่ะยกตัวขึ้นมา เราจะทำแบบเดียวกันข้างนึงนะคะ หายใจเข้าหายใจออก มือขวาเดินมาตรงกลางเสื่อค่ะมือซ้ายชูขึ้นบิดสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ดันมือขวาลงที่พื้น เอื้อมมือซ้ายขึ้นข้างบนสูงๆค้างไว้3-5ลมหายใจนะคะยกหน้าอกตามมือข้างซ้ายขึ้นไปด้วย อีก3ลมหายใจค่ะ2สุดท้ายค่ะ วางมือซ้ายอยู่ข้างหน้ามือขวาอยู่ข้างหน้านะคะแล้วมือขวาขยับไปทางซ้าย เดินมือซ้ายไปด้านหน้าอีกค่ะดึง ข้อศอกลอยแล้วก็ดึงก้นไปด้านหลังค่ะ ตัวจะแอนนะคะ หลังจะแอนหน้าอกจะแอนแขนตรงไว้ไม่วางพื้นนะคะ อีก3ลมหายใจนะคะ2ลมหายใจค่ะ สุดท้ายค่ะ วางข้อศอกขวาลงค่ะ เดินมือขวาไปด้านซ้ายค่ะ จนศีรษะข้างขวาติดพื้นค่ะเปิดฝ่ามือข้างขวาหงายขึ้นค่ะมือซ้ายไปด้านหน้า แล้วยื่นมือซ้ายเป็นรูปถ้วยค่ะใช้มือทั้งสองข้างดันค่ะ ข้อศอกซ้ายงอได้นะคะมือขวาดันจากหลังมือด้านซ้าย บิดรักแร้ข้างซ้ายขึ้นมา ดึงตัวขึ้นหาเพดานค่ะ อีก3ลมหายใจค่ะ2 1ขยับมือซ้ายมาด้านหน้าค่ะยกตัวขึ้นมาค่ะ แล้วก็นั่งทับส้นเท้าลงไปนะคะเป็นท่าหมอบคลานนะคะยื่นมือไปด้านหน้าให้ได้มากสุดนะคะใช้นิ้วทั้ง10รับน้ำหนักตัวนะคะ หายใจเข้าหายใจออก3-5ลมหายใจค่ะแล้วค่อยๆดันลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ การปวดคอบ่าไหล่ในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ